นี่คืออาหารมื้อแรกของเราเหรอ เยี่ยมไปเลย ว้าว เค้กอลังการมาก ฉันหวังว่าฉันจะได้กินมัน ฉันอดใจไม่ไหวแล้ว เราเข้ากินกันเถอะ ใจเย็นจูลี่ เรายังไม่ดูการ์ดของเราเลย เอานี่ออกไป อเล็กซ์พูดถูก มาดูการ์ดกันเถอะ เยี่ยม ฉันได้เลีย ส่วนฉันได้การ์ด อ๋อแต่เป็นว่าฉันถูกห้ามไม่ทำอะไรเลย เซ็งสุดๆ แต่ฉันจะยอมนั่งอยู่เฉยๆได้ไง อย่างน้อยก็ขอให้ฉันได้กินครีม อืม อร่อยจัง นี่มันผิดกฎนะจูลี่ เธอทำแบบนั้นไม่ได้ เธอห้ามทำแบบนั้นอีกนะ ไม่งั้นฉันจะไม่มีอะไรให้เหลือให้เลีย เยี่ยม นี่มันอร่อยสุดๆ ว้าว มันมีครีมเยอะมากเลย เธอเลียมันไม่รู้จบเลย โอ้พอได้แล้วอเล็กซ์ ตาฉันแล้ว มิล่าพูดถูก เธอกินเยอะแล้วนะวันนี้ ฉันมีครีมติดอยู่ที่จมูก เยี่ยมไปเลย ฉันได้กินเพิ่ม ฉันไม่รู้เกี่ยวกับเธอ แต่ฉันมีบางอย่างที่ให้กินแน่นอน พระเจ้า นี่มันอร่อยมากเลย ตอนนี้ไม่มีใครหยุดฉันได้แล้ว ฉันทนดูไม่ไหวแล้ว เราต้องเข้าไปขวางก่อนที่เธอจะกินหมด แบ่งให้เราด้วยนะ ฮะแน่นอนว่าไม่ ฉันไม่แบ่ง งั้นเหรอ งั้นก็กินให้หมดนะมิล่า ปล่อยฉันอเล็กซ์ เธอมีครีมเต็มหน้าเลย นี่มันไม่ตลกเลยนะ ตอนนี้เธอก็จะได้มันเหมือนกัน นี่คือสิ่งที่เราอยากได้ไม่ใช่เหรอ เธอปาเข้าตาจูลี่จังๆ นั่นตลกสุดๆ แล้วเธอกำลังทำอะไรนะมิล่า เธอทำตัวเองนะ มาต่อกันเถอะ เรามีจานไหม
Okay.
ทางนี้ให้ฉันเปิดนะ ไม่อยากจะเชื่อเลย มันคือกระบองเพชร ว้าว มันดูเจ๋งมากเลย ฉันว่ามันมีหนามแหลมมากเลยอ๋อเจ็บจัง เธอไม่ควรจับกระบองเพชรด้วยมือเปล่านะ ดีนะที่ฉันมีพลาสเตอร์ มาพันนิ้วเธอกัน แล้วเข้า ขอบคุณมากนะ ฉันจะทำยังไงดีถ้าไม่มีเธออเล็กซ์ เอาละนะ ดีขึ้นเยอะเลย มาดูกันว่าใครได้อะไรบ้าง เยี่ยม ฉันไม่ต้องยุ่งกับกระบองเพชร ไม่จริง ฉันต้องเลียมัน ส่วนฉันต้องตัด และฉันก็อยากดูมัน จัดการอะไรมิล่ะ เอาไม่นะ เธอก่อนเลย ฉันอยากให้เธอนะ ฉันให้เธอ เอาไปสิ โอ้ยพอกันที หัวฉันหมุนเป็นลูกข่างเลย มาตัดสินกันอย่างยุติธรรมว่าใครจะชนะ เป็นความคิดที่ไม่เลวนะ มาลองดูกันจูลี่ เยี่ยมฉันชนะ เธอเริ่มก่อนเลย อเล็กซ์ เธอไม่ต้องแนะนำกันได้ เราทำได้ดีไม่ต้องมีเธอ มันเจ็บมาก มันกำลังข่วนลิ้นของฉัน ดูสิ มันแทงลิ้นฉันเข้าไปแล้ว นี่มันฝันร้ายชัดๆ ฉันก็แค่แกล้งพวกเธอ แล้วพวกเธอก็เชื่อสนิทเลย ไม่ตลกเลยนะ จูลี่ เรียกทีสิ ไม่เอาอีกแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ ฉันมีความคิดดีๆแล้ว เราก็แค่ต้องโกนหนามของกระบองเพชรออก แล้วมันจะได้ไม่แหลมอีกแล้ว ฉันว่าโหมดนี้มันอ่อนเกินไป ฉันลองโหมดเทอร์โบ เยี่ยมมันต้องได้ผลแน่ๆ อย่างนี้ฉันจัดการกับหนามได้แน่นอน เอาล่ะนะ พวกเธอดูสิมันได้ผล ฉันชอบมันฉันอยากตกแต่งกระบองเพชรเลย เออพอสักที หนามมันกระเด็นมาที่เรา เสร็จแล้วเธอพูดว่าไงนะ อ๋อน่าอึดอัดจัง ใช่แล้ว เร็วเข้าเล็กกระบองเพชรได้แล้ว ก็ได้ก็ได้ แต่ฉันไม่กังวลแล้ว เพราะตอนนี้แบบทดสอบมันไม่ได้ยากแล้ว เรียบร้อย ไม่ว่าฉันผัดวันประกันพรุ่งยังไงก็ถึงตาฉันแล้ว ฉันต้องรีบทำมันเร็วๆแล้วก็แค่ลืมมันเหมือนกับฝันร้ายอ้ายเหม็นเขียวสุดๆ ฉันไม่ชอบมันเลย มันตลกมากที่ได้ดู มิล่าเธอทำแบบนั้นได้ยังไงกัน อ๋อโทษทีนะอเล็กซ์ ฉันห้ามตัวเองไม่ได้นะ เก็บนี่ไม่เป็นบทเรียนสำหรับเธอเลย มาแล้วจานใหม่ของเรา เดี๋ยวฉันเปิด มันคือจุ๊บปะจุ๊บยักษ์เยี่ยมไปเลย ว้าว อันบารัมเลย หวังว่าอย่างน้อยฉันจะได้เลีย มาสลับการ์ดกันเพื่อความยุติธรรมเถอะ
Go, go, go!
เยี่ยม ฉันได้กินอมยิ้ม ก็ฉันไม่ได้แม้แต่จะลอง เย้ ฉันได้เลียจุ๊บปะจุ๊บ นี่มันไม่ยุติธรรมเลย อย่าโมโหนะมิล่า ก็มันช่วยไม่ได้ทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้แล้ว โทษทีอเล็กซ์ แต่ฉันเป็นคนเริ่ม ก็ได้หลังจากเธอ อ้าเธอยังขยับมาใส่ฉันทำไม ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ จูลี่ เธอกัดก้อนน้ำตาลไม่ได้นะ เธอกำลังทำอะไรนะเธอเสียสติไปแล้วเหรอ เธอไม่สามารถทุบจุ๊บจะไม่แตกได้นะ เดี๋ยวเราก็รู้กัน ฉันจะเอาค้อนปอนออกมา มีสติหน่อยสิจูลี่ ฉันขอร้องละ ไม่มีทาง ค้อนปอนแตกละเอียดเลย แผนของเธอล้มเหลว เอาอมยิ้มมาให้ฉัน ฉันรู้วิธีจัดการมัน ฉันก็อยากเลียมันด้วย พอสักที แต่เหมือนว่ามันต้องใช้เวลานานมาก ฉันไม่รู้ว่าทำอะไรดี บางทีทาเล็บดีไหม เสร็จแล้ว ทำอะไรต่อดี เดี๋ยวฉันของีบสักหน่อย ไม่ยังไม่เสร็จอีก อเล็กซ์นี่มันนานเกินไปแล้วนะ มาเพิ่มความเร็วกันดีกว่า มิลาเอาอมยิ้มของฉันขึ้นมานะ ใจเย็นฉันไม่ได้เอามันไปไหนสักหน่อยฉันก็แค่อยากจะช่วยเธอ นี่มันเจ๋งมากเลย มันทำให้ฉันกินอมยิ้มได้เร็วมากขึ้น เยี่ยมมันกำลังหดเล็กลงเหลืออีกไม่เยอะแล้ว แบบนี้นะที่ฉันต้องการเอาอมยิ้มมาให้ฉันนะ เล็กมากเลย ขอบคุณกันสักหน่อยที่ยังเหลือให้ ขอบคุณอเล็กซ์นี่มันอะไรกัน มันมีอะไรอยู่ข้างในอมยิ้มด้วย รู้แล้วมันคือหมากฝรั่งโอ้เยี่ยมไปเลย นี่ไงล่ะฉันน่าจะได้กินมันจูเลียตเธอไม่ควรเป่าลูกโป่งใหญ่ขนาดนั้นนะ เอาไม่นะลูกโป่งแตกเลยอเล็กซ์ดูเหมือนว่าเธอจะพูดถูก ฮ่าจูลี่หน้าเธอมีแต่หมากฝรั่ง เธอว่ามันมีกลิ่นอะไรเน่าๆแถวนี้ไหม ฉันได้กลิ่นมาจากใต้ฝา เออจูลี่เธอคิดถูกฉันกลัวที่จะจินตนาการว่าอะไรข้างในเธอเปิดฝาทำไมพวกเรากำลังจะขาดอากาศหายใจ แต่ต้องมีใครสักคนที่ต้องกินปลานี่อยู่ดีงั้นเรามารีบกันเถอะ เอาไม่นะฉันต้องเลียมัน ส่วนฉันต้องกัดมัน ไม่ต้องฉันมีความสุขสุดๆเลยเย้อ๋อหัวฉัน ฉันคิดว่าไม่มีเหตุผลอะไรที่จะสนุกเลยมิลล่า ถ้าเธอกังวลมากนะอเล็กซ์เดี๋ยวฉันเริ่มก่อน อีปลานี่จะดีกว่าถ้าไม่เข้าใกล้มัน ถ้าเปลี่ยนใจแล้วหรอที่จะเลียมันไม่ได้นะ ก็ได้ก็ได้เราต้องเล่นตามกฎ ไม่ฉันขอเปลี่ยนใจฉันขอไม่เลียดีกว่า ทำไมล่ะ เพราะว่าฉันกลัวนะสิ แต่ฉันไม่ใช่คนขี้ขลาดฉันจะพยายามอีกครั้งอเล็กซ์ไหวนะ ฉันก็แค่อยากช่วยเธอนะ ฉันไม่ได้ขอให้เธอช่วยสักหน่อย งั้นก็ตาเธอแล้วแต่เธอก็หนีไม่พ้นแล้ว เธอทำแบบนั้นทำไมจูลี่มันน่าขยะแขยงสุดๆตอนนี้เราก็เสมอกันแล้วอเล็กซ์ <laughs> เกิดอะไรขึ้น เราอยู่ที่ไหนเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ challenge ปุ่มปริศนา challenge อะไรกัน ทำไมเราถึงอยู่ในกรงล่ะแล้วทำไมตรงนี้มีกล้องด้วยมีคนแอบดูเราเหรอ ใครก็ได้ช่วยฉันที พวกเธอจะโวยวายกันทำไมเนี่ยความสนุกกำลังรออยู่ข้างหน้าแล้วจิลเลียนกดปุ่มเลยไม่ต้องกลัว รู้อะไรไหมปุ่มนี้มันไม่น่ากลัวสักนิด ยิ่งกว่านั้นมีเครื่องดื่มแสนอร่อยจากสตาร์บัคด้วย ดูสิว่ามันน่ากินขนาดไหน และยังมีวิปครีมด้วยนะ จิลเลียนทั้งหมดนี้เพื่อเธอเลยนะกินให้อร่อยและกันอย่าลืมหายใจด้วยล่ะดูแลทรงผมเธอให้เป๊ะด้วยนะ มาเริ่มตกแต่งกันเลยวิปครีมเหมาะกับเธอมาก และก็น่าอร่อยด้วยโอ้ โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ว้าว อร่อยจังเลย
Yummy.
ฉันสงสัยจังว่าจะมีปุ่มอะไรอีกนะ สงสัยจังว่าปุ่มข้างหลังคืออะไร ปุ่มอะไรนั่นเหรอ อาหารแมวยังไงล่ะ เราทุกคนรักแมวแต่ก็นะ ตอนนี้อาหารแพ็คนี้มีไว้สำหรับเธอแล้วแนนซี่ ใช่ มันกลิ่นแรงสุดๆเลยล่ะ แต่บางทีมันจะอร่อยก็ได้มั้ง โอ้ดูสิ ฝนตกเป็นรสทูน่าแล้วล่ะ แนนซี่ดูจะไม่ชอบเท่าไหร่นะ แต่ไม่เป็นไร ครั้งหน้าเธอจะโชคดีก็ได้ มั้ง เอาล่ะ ถึงตาของจิลเลียนแล้ว ฉันสงสัยจังว่าอะไรรอเธออยู่ในรอบนี้
Hmm.
โอ้ใช่กดเลย มารอดูกัน โอ้ใช่แล้ว มันคือโคคาโคล่าที่ทุกคนชอบ แล้วมันมีเยอะขนาดไหนเนี่ย มาเป็นพีระมิดเลย โอ้ยโอ้ยจิลเลียนระวังนะ โคล่ากำลังโปรยปรายใส่เธอแล้วเหมือนลูกเห็บเลย หวังมันจะไม่กระแทกหัวเธอจนหัวแตกนะ เอาล่ะ แต่ตอนนี้เธอสามารถเพลิดเพลินกับโค้กเย็นๆได้แล้ว ฉันได้อาหารแมวแต่เธอได้โค้กมันไม่ยุติธรรมเลยอะ แล้วเธอล่ะแนนซี่จะได้อะไร โอ้โห มันคือเครื่องพ่นน้ำแข็งล่ะ เธอสามารถใช้แช่แข็งอะไรก็ได้ ลองเลย เอาล่ะนะ มันมาเต็มแม็กเลยล่ะ เตรียมพร้อมสำหรับการโจมตีแห่งน้ำแข็ง แค่ระวังด้วยนะ อุ๊ย เกิดอะไรขึ้น ของแช่แข็ง ยิ่งอร่อยมากขึ้น ไอศครีมของจริงเลย จิลเลียนของฉันลองบ้างสิ ฉันเป็นคนแช่แข็งนะ ไม่งั้นเหรอ งั้นก็เดี๋ยวเถอะปืนน้ำแข็งของฉันทำให้เธอเป็นรูปปั้นน้ำแข็งเดี๋ยวนี้ เป็นไงล่ะ ตอนนี้เธอสามารถไปตกแต่งอยู่ในสวนน้ำแข็งได้แล้ว ในขณะที่จิลเลียนยังเป็นน้ำแข็ง มาดูกันเถอะว่ามีอะไรรอเธออยู่ต่อไป โอ้โห โกโก้เนสควิกด้วย แล้วก็กลิ่นหอมมากเลยล่ะ และมันร้อนจนพอที่จะละลายจิลเลียนได้เลย ดูสิมันได้ผลด้วยนะ อาบน้ำด้วยช็อกโกแลตแบบนี้ อะไรจะดีไปกว่านี้ล่ะ โอ้ดีจังเลย ให้ตายเถอะ แนนซี่ blaster ของเธอมันหมดแล้วล่ะ ตอนนี้เธอแช่แข็งใครไม่ได้อีกแล้วนะ จิลเลียนกดปุ่มได้แล้ว ที่นี่ยิ่งน่าสนใจมากขึ้นทุกครั้งเลยล่ะ แล้วครั้งนี้จะเป็นอะไรนะ ว้าว ดูสิ มันคือแว่นตาไฮเทคชัดๆเลย แต่เงียบไว้นะ นี่คืออุปกรณ์ลับขององค์กรชุดสูทล่ะ เฉพาะสายลับตัวจริงเท่านั้นที่จะมีมันได้นะ แต่เรายืมเขามาแค่แป๊บเดียวเท่านั้น เราทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วเพื่อ challenge จิลเลียนรับเลยนะ แต่ระวังหน่อยมันเป็นของสำคัญนะ ว้าว เหมือนฉันอยู่ในเกมคอมพิวเตอร์เลยล่ะ โอ้โห แล้วนี่คืออะไรนะคำใบ้เหรอ งั้นฉันสะกดปุ่มที่มีหน้ายิ้มแล้วกัน ดูเหมือนว่าจะได้ของอร่อยนะ ได้เวลาแล้วล่ะ เธอพูดถูกแล้วกินเลียนมันคือป๊อปคอร์นคาราเมลหวานๆถังใหญ่ของเธอคนเดียว โอ้ มันกรอบมากเลยก็น่ากินด้วย มันเหมาะกับการไปดูในโรงหนังมากๆเลย แต่น่าเสียดายตอนนี้ไม่เราไม่มีหนังนะ แต่เธอมีอย่างบางอย่างที่ต้องทำ รับมือกับป๊อปคอร์นกองโตยังไงล่ะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแต่เธอทำได้ โอ้ดีมากเลย ดีจังเลย ฉันอยากกดปุ่มอีกรอบนึง งั้นก็อันนี้ละกัน งั้นครั้งนี้จะได้อะไรนะ มาดูกัน โอ้โห แล้วกว่าสกิทเทิลสีสันสดใสแพ็คใหญ่เลย ฉันรู้ว่าทุกคนชอบมัน แต่จะดีกว่านะ ถ้าเธอไม่ถอดแว่นนะ เธอได้ของอร่อยๆอีกมากมายเลยล่ะ โอ้นี่มันดีจังเลย อร่อยมาก แล้ว อะไรต่อล่ะ อะไรกำลังรอเราอยู่นะ ว้าว มันคือมาร์ชเมลโล่นุ่มๆห่อใหญ่เบ้อเริ่มเลย อร่อยสุดๆเลยล่ะ กิลเลียนเธอโชคดีมากเลย เหมือนกำลังว่ายน้ำอยู่ในขนมเลยล่ะ เราทุกคนอยากอยู่ในจุดของเธอมาก กินให้สนุกนะ โอ้ อร่อยจังเลย ดีมาก ฉันพร้อมแล้ว เราจะกินให้หมดเลย นี่จิลเลียนขอฉันกดปุ่มได้หรือยัง เธอได้รับตั้งเยอะแล้วนะ ฉันก็อยากกินเหมือนกัน เอาเลยกดสิ ขอบคุณนะ น่าสนใจจังมันจะคืออะไร ฉันไม่อยากทำให้เธออารมณ์เสียนะแนนซี่ แต่เธอได้ปลาเค็มหน้าขยะแขยงนะสิ เอ้ยกลิ่นเกินบรรยายเลย แต่บางทีเธออาจจะชอบมันก็ได้มั้ง เพราะทุกคนมีรสนิยมส่วนตัวนะ บางคนก็ชอบของเค็ม อ๋อใช่ ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ชอบเท่าไหร่นะ แต่เธอจะทำอะไรได้ล่ะ เพราะนี่คือกฎของ challenge นะ เธอจะทำอะไรก็ได้ จิลเลียน เธอให้ฉันยืมแว่นได้ไหมฉันสงสัยว่าจังว่ามันคืออะไรนะ ว้าว ตอนนี้ฉันก็เห็นแล้ว โอ้โห มันมีคำใบ้อยู่ทุกที่เลย ฉันจะกดปุ่มนี้แล้วก็ออกไป หลังจากที่เจอปลาเหม็นๆ ฉันก็อยากกลับบ้านไปอาบน้ำแล้วอ๋อเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ช่วยด้วย กรงนี้กำลังจะกินฉันแล้ว เอ้ย ไม่นะ
No, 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 please.
โอ้ย รอดแล้ว เธอเห็นหน้าตัวเองไหมตลกมากเลย จิลเลียนถึงตาเธอแล้วเลิกปุ่มเลยแต่ไม่มีคำใบ้นะ อืม น่าสงสารจังว่าจะคืออะไร โอ้โห นูเทลล่าสุดโปรดของเราน่ะสิ หวานเลย อาจจะดีไปกว่าน้ำตาลช็อกโกแลตล่ะ
Yum, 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 yum.
เนื้อเหนียวแล้วก็เข้มข้นด้วย เข้ากันได้ดีมากกับมัชเมลโล่นุ่มๆนะ
Oh my God!
อร่อยไหมจิลเลียน เธอได้ขนมหวานที่ดีที่สุดในโลกเลยนะเนี่ย แนนซี่ แล้วเธอรออะไรอยู่ล่ะ กดเลย โอ้โห ลูกกวาดวิเศษเจลลี่เบลลี่ เยี่ยมเลย แต่ก็นะมีสิ่งที่เธอต้องรู้ ลูกกวาดนี้มันมีรสชาติหลายรสมาก อาจจะเป็นรสอะไรก็ได้ เธอจะไม่รู้จนกว่าจะได้ลองนะสิ เอาเลยแนนซี่ ลองเลย เป็นลูกกวาดที่น่าสนใจมาก งั้นฉันจะลองอันนี้ล่ะ แล้วมันคืออะไรล่ะแนนซี่ โอ้โห มันคือลูกกวาดวิเศษล่องหนได้ละแนนซี่ เธออยู่ไหนอะเอ้ย เธอหนีไปแล้วไม่บอกฉันเหรอเนี่ย เรายังเป็นเพื่อนกันอยู่ไหม
Hey!
แนนซี่ เธอซ่อนอยู่ที่ไหน
No!
ไม่มีใครเห็นฉันเลย
Bingo!
ดีจังเลย โอ้ย จมูกฉัน โอ้ย เธออยู่ที่นี่ใช่ไหม ฉันมองไม่เห็นเธอ แนนซี่ รอก่อนเถอะ ฉันจะหาเธอให้เจอเดี๋ยวนี้ อยู่ที่ไหนนะ ออกมานะ โอ้ตัวตลกนั่นมันอะไรนะ ใช่แล้วมันคือกุญแจสู่อิสรภาพ โอ้ใช่ ฉันรอดแล้ว เร็วเข้าจิลเลียน ออกมาแล้ว ออกมาจากที่นี่กันเถอะ ลาก่อนตัวตลกผี